ผู้คนที่เหลือมันต้องสอดคล้องกัน
อืม
ถ้าไม่สอดคล้องก็คือความจริงมันปนเปื้อน
ครับ
นะครับความจริงมันปนเปื้อนก็มีเรื่องของการกลบความจริงหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยประเด็นก็คือเมื่อเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยเรือมันอย่างที่ว่านะฮะมันวิ่งเร็วความสนิทของคนทั้ง5คนเนี่ยมีความสนิทกับผู้ตายขนาดไหนก็คงมีคนเดียว
อืม
ที่ไป
เมื่อสักครู่นี้ผมชอบคำว่าความจริงปนเปื้อน ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าณตอนนี้ในมุมมองของคุณสุพิศาลคิดว่า ในบรรดา5คนยังมีใครโกหกยังมีใครที่พูดไม่หมดไหม
แน่นอนแน่นอนก็คำโกหกเนี่ยเกิดขึ้นแน่คือความปนเปื้อนผมอธิบายอย่างนี้ฮะ chain of custody คือห่วงโซ่แห่งพยานเนี่ยอันนี้เป็นห่วงโซ่แห่งพยานคำบอกกล่าวนะคำบอกกล่าวคือคำบอกเล่าของพยานในที่เกิดเหตุทั้งหมด ซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยเห็นปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งพร้อมๆกันเสร็จแล้วพอล่วงเวลาระยะเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งแล้วมีการกลบเวลาโดยไม่ได้เปิดณเวลานั้นไม่ได้บอกทันทีทันใดเนี่ยห่วงโซ่ของเวลาเนี่ยมันจะกลืนของเนื้อหาหรือความยิ่งไปพูดคุยกันที่ปั๊มด้วยเนี่ยนะฮะมันไอ้พยานที่เกิดเป็นเนื้อหาจริงๆก้อนนั้นน่ะมันจะถูกบิดเขาเรียกมันเกิดการปนเปื้อนของความเข้าใจที่เห็นมาด้วยกันนะครับแล้วถูกบิดโดยคนที่เป็นลีด
ครับ
ลีดคนไหนที่จะบิดเพื่อไปวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งนั่นคือการปนเปื้อนของพยานบุคคล
ครับ
นะครับส่วนพยานที่เป็นพยานวัตถุพยานเนี่ย เกิดการปนเปื้อนจากการที่ตำรวจหรือเจ้าของเองที่เกิดเหตุเนี่ยไม่รักษาที่เกิดเหตุมันก็ให้เกิดการปนเปื้อนของวัตถุพยานนะครับด้วยการล้างออกด้วยการทำให้หลุดหายด้วยการทำให้เจือจางหรือด้วยการหล่นไประหว่าง ตรวจที่เกิดเหตุหรือการหลุดรอดออกไปจากพนักงานสอบสวนนี่คือการปนเปื้อนหรือหลุดถ้าเขาไม่มีการเตรียมกันแบบชัดเจนในเนื้อหานะมันก็จะหลุดในเรื่องของประเด็นศัพท์ย่อยต่างๆในเวลาท่านั่งท่ายืนหรือแม้กระทั่งการเดินหมุนเข้าไปในระลอกแต่แล้วไม่
ครับ
smooth ไปตามภาพที่ถูกบันทึกไว้เช่นวงจรปิดหรือที่หมายที่นัดหรือแม้กระทั่ง GPS หรือแม้กระทั่งเบอร์ที่อยู่ในซิมที่มันบอกการเวลาหรือลัติจูดลองจิจูดหรือคลื่นของการติดต่อสนทนามันจะไม่ smooth ไปตามนั้นเมื่อไม่ smooth ไปตามนั้นก็คือการปนเปื้อนแหละ
ครับ
ชัดเจนอันนี้ก็คือจะบอกได้ว่าปนเปื้อนเพื่อสาเหตุอะไรข้อเท็จจริงมันก็ชัดแน่เลยว่า6ขวดใช่ไหมไวน์6ขวดที่เขาว่ากันเนี่ยนะฮะแล้วมีหลักฐานเรื่องเก็บร่องรอยของไวน์ในแม่น้ำได้ด้วยอย่างเงี้ยในขวดไอ้แก้วก็เป็นเรื่องของการดื่มกัน เพื่อเฮฮาเพื่อให้เกิดแต่นี่ก็คิดว่าอยู่ในสภาพเมาพอสมควรแต่นี่คือประเด็นอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในข้อเท็จจริงแต่นี่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ส่วนของคนที่อยู่บนเรือเนี่ย การอุบัติขึ้นของเวลานั้นนะมันทำให้เขาเกิดภาวะตกใจหรือภาวะที่จะช่วยตัวเองขณะนั้นยากพอสมควรนะครับเมื่อเกิดตูมปั๊บเนี่ยจะเกิดด้วย ด้วยตัวเองเขาตกลงไปเองนะฮะต่ำที่สุดคือพลาดและตกลงไปเองนะครับแต่ตรงนี้สันนิษฐานยากเพราะอะไรเพราะมันมีคำให้การที่มาปรากฏว่ามีปัสสาวะกันเกิดขึ้นนะถ้าทุกคนบอกไม่เห็นแต่ถ้าเห็นคนเดียวคือหมายความว่าพยานคนที่ชื่อแซมเนี่ยนะฮะเป็นคนเห็นเพราะนี่คือประจักษ์พยานชัดเจนเลยว่าการประกอบกิจกรรมนั้นนะต่อหน้าต่อตานะครับแล้วถ้าการประกอบกิจกรรมต่อหน้าต่อตาเนี่ยก็ต้องให้การชัดถ้อยชัดคำ ว่ากริยานั้นที่เห็นต่อหน้าคืออะไรยืนหรือนั่ง แล้วปลิวตกยังไงนะครับแล้วกริยาถัดมาคือเขาร้องช่วยขณะนั้นอย่างไรนะผู้คนที่เหลือมันต้องสอดคล้องกัน
ครับ
ถ้าไม่สอดคล้องก็คือความจริงมันปนเปื้อน
ครับ
นะครับความจริงมันปนเปื้อนก็มีเรื่องของการกลบความจริงหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยประเด็นก็คือเมื่อเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยเรือมันอย่างที่ว่านะฮะมันวิ่งเร็วตกทั้งธรรมดาตกทั้ง ถูกเหมือนกับเหวี่ยงตัวออกไปตกนะครับมันระยะมันไทยประมาณเกือบ100 เมตรมันกลับไปช่วยไม่ค่อยทันหรอกและมืดด้วยนะครับการเวียนวนหานี่มันก็คนลำบากแล้วเกิดภาวะของการตกใจในที่เกิดเหตุขึ้นมา
ครับ ครับ
ก็เลยเกิดการใครเป็นผู้นำตรงนั้นก็คือการนำหลีด รีบจะให้พ้นออกจากห่วงเวลานั้นให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็การคำนึง ถึงตัวผู้ตายเนี่ย ประเด็นก็คือความสนิทของคนทั้ง5คนเนี่ยมีความสนิทกับผู้ตายขนาดไหนก็คงมีคนเดียวที่ไป นะที่ไปที่เป็นคนพาไปที่สนิทที่สุด
ครับ
นะครับก็อันนี้คือจุดหนึ่งที่ความตั้งใจตรงนั้นคือมูลเหตุตรงนี้คือมูลเหตุ ของความประมาทที่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับพื้นฐานของตำรวจก็คือ1ประมาทแน่นอนนะคนที่ลงเรือไป1ไม่มีใบขับขี่นี่คือข้อหาพื้นฐานที่ประมาททำให้คนตาย 100% นะครับนี่พื้นฐานแน่นอน
ครับ
แต่การก้าวเข้าไปสู่ถึงคดีฆาตกรรมเนี่ยสิ่งสำคัญคือบาดแผลเหมือนกับท่านอาจารย์บอกนะครับถ้ามันมีรอยเลือดที่เป็น ปรากฏอยู่
ในเรือที่ซ่อนอยู่
ในเรือ ตรงไหนสักแปะเดียวเนี่ยฮะทางนั้นคือเกิดการใช้อาวุธนะครับเกิดใช้อาวุธของร่างกายของ
หรือมีการทำร้ายร่างกายกัน
ใช่หรือมีเลือดสาดออกมาจากอะไรพวกนี้สักอย่างนะฮะก็เกิดมีการทำร้ายร่างกายกันแต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องของการตกลงไปในเรือ